สวัสดีครับ วันนี้กับผมนะครับมีคลิปวิธีการแปลงท้าย altis โฉม 2008 เป็น ตัว 2010 ครับ Minor Change นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ทำเองตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็คือสั่งของมาเองแล้วก็ถอดเองประกอบเองนะครับ เพื่อไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ต้องการอยากทำเองนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่ากับผมนี้ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับว่าผมเป็นแค่คุณครูนะครับ <laughs> ก็ทำเองนะครับ อาจจะมี ขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ ก็เพราะว่านี่เป็นการทำครั้งแรกนะครับ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจาก เฟซ โตโยต้า altis ขับไทยแลนด์ด้วยนะครับ ก็ เป็นข้อมูลที่ให้ผมได้ศึกษานะครับ เดี๋ยววิธีการยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้จะพาทำการถอดกันชนหลังครับของ altis นะครับ ของรถผมนี่เป็น ปี 2010 แต่ว่ายังไม่ minor change นะครับ วันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนกันชนหลัง ครับจะเป็น minor change ตอนนี้ ก็ได้กันชนมาแล้ว กันชนหลัง นะครับ ก็เหลือไฟ กำลังตามมากำลังสั่งลาซาด้าอยู่ นะครับ จุดแรกนะครับต้องถอดน็อตตรงนี้นะครับ2จุด หน้าตัวนี้ นะครับ2ตัวนะครับ หลังจากคันน็อต2ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวที่3มันจะอยู่ใต้รากตรงนี้นะครับ อยู่ใต้รากตรงนี้ ตรงมือผมเนี่ย นะครับ จากนั้นแล้วก็ทำการ หมุนออกนะครับ เมื่อเอาออกแล้วนะครับ จุดต่อไป ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ไขควงเป็นน็อตครับ ไขควงขันออกเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เราทำการขันน็อต ตรงใต้ ล้อหลังอยู่นะครับ ตรงกันศาสตร์ล้อหลังเนี่ย พอก้มลงมาปุ๊บก็จะมีกิฟตรงนี้นะครับ นี่ครับ กิฟล็อกตัวนี้เราก็ทำการถอดออกจะมีตัวนี้นะครับตัว1จุดแล้วก็ ข้างใต้ตรงนั้นครับเป็น ช่องเห็นไหมครับ ตรง กันศาสตร์นะครับ ข้างล่างอีก1จุดจะมี2ตัวครับตัว1 1กับ2ตัวนะครับ ก็ทำการถอดออกเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องถอดอันนี้ก็มาก่อนนะครับ มันจะเป็นเหมือนแผ่นรองนะครับ แล้วก็ดึงมันออกมานะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาถอด กิฟ ในตัวล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับ1 2 2จุดนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นน็อตอยู่3จุด1 2 3นะครับก็ใช้ไขควงขันออกทั้ง3จุดนะครับแต่ตัวนี้มันจะมีตัวกิฟล็อกไปแล้วก็ดึงออกธรรมดา นะครับ ดึงออกธรรมดานะครับ ดึงออกธรรมดาแล้วจากนั้นก็ใช้ไขควงนะครับ ให้ประแจพูดผิดนะครับ ขัน3ตัวนี้ออก หลังจากขันออกแล้วนะครับ ก็ค่อยค่อยเอามือดันออกนะครับ จะมาในลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ ออกมาในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ นะครับทำการปลดคลิปล็อกตรงนี้ออกเราก็จะถอดไฟได้นะครับ หลังจากถอด น็อตช่วงล่างแล้วก็ กิ๊บนะครับกิ๊บล็อกออกหมดแล้วต่อไปอีก2จุดนะครับคือฝาท้ายกระโปรงตรงนี้นะครับ1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวนะครับ นะครับเมื่อแกะเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆดึงออกนะครับ ค่อยๆดึงกิ๊บออกนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอด กันชนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำกันชน นะครับตัวใหม่เข้าไปใส่นะครับ ตอนนี้ถอดออกมาหมดแล้ว นะครับ ต่อไปผมก็จะยกใส่แต่จะทำช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ผมทำคนเดียว <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ใส่เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ว่าก็กว่าจะใส่ได้นี่เล่นเอา เหนื่อยเหมือนกัน นะครับเพราะว่าตอนที่ยกมาใส่เนี่ย มันติดตรงนี้นะครับ ติดไอ เนี่ยที่ยึดบังโคลนด้านในนะครับต้องถอดตัวนี้ออกก่อน นะครับวิธีถอดก็เป็นกิ๊บล็อก เป็นกิ๊บนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็บีบเอา นี่นะครับ บีบออกนะครับบีบออกได้ นะครับซึ่งต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนมันถึงจะเอากันชนหลังใส่เข้าไปได้นะครับเมื่อใส่แล้วก็ พอดีเป๊ะนะครับ ก็พอดีเป๊ะนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปคงก็จะยึดน็อตคืนแล้วก็จะใส่ไฟท้ายนะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับตอนนี้ผมก็จะใส่ไฟท้ายนะครับ ซึ่งไฟท้ายนี้ผมก็สั่งจาก Lazada เอานะครับ น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะนะครับเพราะว่าสเกิร์ตก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมไปใส่เริ่มใส่ไฟท้ายแล้วนะครับ นะครับ ตอนที่จะใส่ไฟท้ายนี้ผมก็จะแกะไอ้โฟมรองด้านหลังนะครับจากตัวเก่ามาใส่ตัวใหม่นะครับนี่ครับคือตัวนี้นะครับ ผมก็จะแกะมาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่สังเกตดูมันก็ ดีอยู่นะครับแต่ว่าผมอยาก ใช้ของแท้ติดรถดีกว่านะครับผมก็จะทำการสับเปลี่ยนตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่พอดีเป๊ะนะครับ พอดีเป๊ะเลยก็ใส่ทั้งสองข้างนะครับ เอานะครับสำหรับขั้นตอนการใส่นะครับ ก็อันนี้ประกบเข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะทะลุพอดีแล้วก็จะขันน็อตด้านหลังนะครับ หลังจากที่ประกบเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ทำการขันน็อตคืน3จุดนะครับคือตรง1 2แล้วก็3นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ ปลั๊กนี้เสียบคืนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ขันน็อตเสร็จนะครับ ก็เอาปลั๊กนะครับ ตรงนี้เสียบเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็เอานี้ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับผม ครับประมาณนี้ ครับ ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ตรวจดูว่าแน่น ยัง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ ใส่อันนี้คืน นะครับ เมื่อจัดเสร็จแล้วก็ ยึดคืนนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับก็ปิดตรงนี้ปิดช่องนี้นะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ เอานะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการใส่ไฟท้ายนะครับ ต่อไปผมจะมาทดสอบดูว่ามันจะ ใช้ได้ไหมนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายนะครับ จะใช้ได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนี้ออกปกตินะครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหา ส่วนไฟท้ายก็ออกเหมือนเดิมครับ ต่อไปจะทดสอบด้านขวานะครับ โอเคนะครับ ไฟ เลี้ยวด้านขวาก็ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมตัดสินใจลงมือทำเองนะครับ เพราะว่าไม่มีงบประมาณค่อนข้างที่จำกัดนะครับ ฉะนั้นก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าอยากจะแปลงจาก โฉมเก่าเนี่ยจาก 08 ไป ตัวใหม่จะได้ไหมนะครับแบบทำเองนะครับ ซึ่งผมก็ลองทำแล้วก็ไม่น่าไม่เกินความสามารถของเรานะครับ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับไฟด้านในตรงนี้ที่ สาเหตุที่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เพราะว่าในความคิดผมนะครับ ก็คือ มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็มันยังไม่พัง อีกสำคัญอีกข้อนึงก็คือมันไม่เหมือนใครดีครับ <laughs> เท่ดีมันไม่เหมือนใคร นะครับ แต่หลักสำคัญก็คือมันยังไม่พังนั่นเอง ตรงนี้ สองข้างเลย มันยังไม่พัง ในเมื่อไม่พังผมก็ใช้ตัวเก่าไปก่อน นะครับ รอให้มันพังมันแตกนั่นแหละผมถึงจะเปลี่ยนประหยัดงบประมาณไปได้อีกนะครับ นะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะครับไอ้ขอบสีแดงตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรสติกเกอร์นะครับ นี่ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ติดเอาเลยนะครับ แล้วก็ทาบไปก็แกะแล้วก็ติดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ดูแล้วก็สวยดีขึ้นนะครับ ส่วนในสติกเกอร์ตัวนี้หาซื้อได้ไม่ยากนะครับ ตามศึกษาพันธุ์ตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะ สติกเกอร์ม้วนไม่ใหญ่นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อใส่แล้วก็สวยดีนะครับ เพิ่มมิติให้รถนะครับ อ้าวนะครับ ก็เสร็จ เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ การแปลงท้าย altis นะครับ จากโฉม 08 นะครับ ถึง 010 นี่กลายเป็นโฉม Minor Change นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเกินความสามารถนะครับ ก็อาจจะมีจุดไหนที่มันบกพร่องก็เสริมให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ <laughs> เป็นแค่คุณครูนะครับ ก็ลองทำดูนะครับที่บ้านนะครับ ไม่ยากครับผม ครับ เผื่อใครอยากลอง แปลงเองนะครับ ครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ด้านใน ข้างนอกเป็นโฉมใหม่แต่ด้านในเป็นตัวเก่าผมว่ามันสวยดีนะครับ <laughs> เผื่อใครอยากเอาเป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ เอาแล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สำหรับงบประมาณที่ผมใช้ในการ แปลงในครั้งนี้นะครับ ก็มีนะครับ1กันชนหลังบวกสเกิร์ตนี่ 2,250 บาท ตัวนี้นะครับผมไปซื้อในกลุ่ม Toyota altis Club Thailand นะครับ ได้มาสเกิร์ต กันชนหลังพร้อมสเกิร์ตเลยนะครับ 2 ไฟทับทิมท้ายรถนะครับ ก็คือตรงด้านล่างไอ้สเกิร์ตนะ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ 450 บาท นะครับ 3 ก็คือไฟท้ายซ้ายขวานี่ก็ 2,500 บาท นะครับ 4 ก็ หมุดกิ๊บล็อกนะครับ คือไว้ล็อก กันชนท้ายด้านล่างนะครับ 50 บาทนะครับ ก็รวมงบประมาณที่ผมใช้ไปทั้งหมดก็คือ 5,250 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการ แปลงนะครับ เอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ผมก็ยังทำไม่คล่องเท่าไหร่เพราะว่าก็ ทำครั้งแรกนะครับ ก็เอารถตัวเองเนี่ยเป็นหนูทดลองยานะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่สมาชิกคนอื่นที่อยากจะลอง ทำการแปลงนะครับ จากโฉม 2008 เป็นโฉม 2010 นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ